สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจนณรงค์ กระแสครับ เรียนวิชาแผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ปวช สาม วันนี้ผมจะมาต่อวงจร เปิดปิดไฟด้วย Arduino ครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ
เด้เอา
สายจัมป์ครับ
เนี่ยยังไม่ใส่เหรอ
หลอด แอล อี ดี ครับ ตัวต้านทาน สองร้อย โอห์มครับ โฟโต้บอร์ดครับ
จอด มันไม่เยอะเลย
สาย ยู เอส บี Arduino ครับ
ดาวตามมึงกับเอาตัวท่านไปเสียบ
ชุดแปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ
บอลหรือลบ ขามันน่ะ
ตัวทานดิ
ไอ้เต้านี่
บอร์ด Arduino ครับ
เอาไอ้ แอล อี ดี คัส
โน้ตบุ๊กครับ
เดี๋ยว
ต่อไปเป็นการต่อวงจรนะครับ
เราเขาเปิดปิดไฟตัวไหนวะ เปิดปิดไฟตัวไหน กูจะเปิดปิดไฟตัวไหนได้วะตัวละฟังให้เราไป ไปเอามือ เป็นต้นของเรา
ใส่เขาเขียนอยู่เขาเขียนไป
ได้แล้ว
มึงใช้ไวไฟไหม
ได้แล้ว
มันหอดบ่
สิหอด
เขาเขาแล้วเขาไป
สาย ยู เอส บี จาก Arduino เข้าคอมพิวเตอร์ครับ
เขาเขียนถือ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว เอ๊ะ
มึงก็ติดสายเน็ตสายแล้วเน็ตหรอก
กูบ่มีเน็ต
ไม่เกี่ยวกูไม่รู้เรื่อง
มันกูมีเน็ตไง
ขนาดได้แล้ว
นะครับ วงจรก็ทำงานแล้วนะครับ
กูได้เฉียวมาท้ายกู
ต่อไปเป็นการอธิบายโค้ดนะครับ Output Arduino ออกที่ช่องสี่ครับ เวลาติด สี่ High ครับ
เวลาดับ ต่อไปดับ
เวลาดับ สี่ Low ครับ เวลาหน่วง ห้าร้อย millisec ครับ บรรทัดที่สามคือ Output ช่องสี่ คือขา บอร์ดไปยังตัวต้านทานครับ บรรทัดที่แปดคือ High เท่ากับเปิดหรือติดเท่ากับ
โอ้อะไรครับเนี่ย
หนึ่งครับ บรรทัดที่สิบคือ Low ปิดหรือดับเท่ากับศูนย์ครับ บรรทัดที่เก้า และสิบเอ็ด เปิดดีเลย์การเปิดปิดหลอดไฟ ห้า millisec ก็คือครึ่งวินาทีนั่นเองครับ มาตั้งค่า ดีเลย์ได้ตามที่ต้องการ ยิ่งค่าน้อย ยิ่งทำงานเร็ว ระยะเวลาการติดตั้งของหลอด แอล อี ดี ครับ นะครับ เราจะทำการต่อไฟ ดีเลย์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ
เสียบปลั๊กนะ นี่เราไปทำงาน
หลอดไฟก็ได้ทำงานแล้วนะครับผม
โอ้ยเปิด มึงเติมอะไร ของกูเปิดเน็ตก็พอสปอยแล้วมันนี่ มึงไม่อยู่เท่ากับว่า ว่าของใส่ยังไงเดี๋ยว
นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์วิสาสปัญญานะครับ ที่ให้คำแนะนำแก่นักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณตากล้องครับ ที่ถ่ายคลิปช่วยครับ ขอบคุณครับ